ค่ะคำว่าไตรยางศ์นะคะ เป็นคำที่มาจากภาษาสันสกฤต ซึ่งคำว่าไตรนั้นแปลว่าสามรวมกับคำว่าองค์ ซึ่งแปลว่าส่วน เมื่อนำมารวมกันแล้วจึงแปลได้ว่าสามส่วนค่ะ ไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่นะคะ ก็คือการจัดหมวดหมู่วงเล็บนะคะ ในเฉพาะรูปพยัญชนะ เพื่อง่ายในการผันวรรณยุกต์ ฉะนั้นไตรยางศ์จึงถูกจัดทำขึ้นมา เพื่อใช้ประโยชน์ในการผันวรรณยุกต์ในภาษาไทยค่ะ ค่ะ ไตรยางศ์นะคะ มีการจัดหมวดหมู่แบ่งออกเป็นสามประเภทคือ หนึ่ง อักษรสูง มี สิบเอ็ด ตัว ได้แก่ ขอไข่ ขอขวด ฉอฉิ่ง ฐอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา ศอศาลา สอฤๅษี สอเสือ และหอหีบค่ะ ซึ่งมีวิธีการท่องจำก็คือ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันค่ะ และสองนะคะ คืออักษรกลาง ซึ่งมี เก้า ตัวได้แก่ กอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอประตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง ซึ่งมีวิธีการท่องจำก็คือ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งค่ะ และสามนะคะ ก็คืออักษรต่ำ อักษรต่ำมี ยี่สิบสี่ ตัว แต่จะแบ่งเป็นอักษรต่ำคู่ ซึ่งมี สิบสี่ ตัวได้แก่ คอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา และฮอนกฮูกค่ะ ซึ่งมีวิธีการจำก็คือ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อค่ะ ค่ะ และอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ ซึ่งมี สิบ ตัวได้แก่ งองู ยอหญิง นอเณร นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน และลอจุฬาค่ะ ซึ่งมีวิธีการท่องจำก็คือ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกค่ะ ค่ะ และในเรื่องของไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่นะคะ ก็ได้จัดหมวดหมู่ตามที่ได้กล่าวไว้แล้ว รวมถึงวิธีการท่องจำที่จะทำให้ผู้ที่สนใจนะคะ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในกรณีต่างๆ ที่ต้องเกี่ยวข้องกับไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่ค่ะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการทบทวนและความขยันหมั่นเพียรของแต่ละท่านนะคะ ในวันนี้ดิฉันก็ขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว Ornrujee Sorsungnern ในวันนี้นะคะ จะอธิบายในเรื่องของไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่ค่ะ